สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับจาก WayV แล้วก็จาก NCT นั่นเองนั่นก็คือลูคัสนั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆได้มีการพูดคุยกันถึงลูคัสนะครับใน Twitter จนติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมานะครับมีคนพูดถึงมีคนมารีทวิตกันเนี่ยมากถึง ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น ทวิตเลยและสำหรับคำพูดนะครับที่แฟนๆนั้นใช้พูดคุยกันใน Twitter ในตอนนี้เนี่ยก็มีแฮชแท็กที่มีชื่อว่า Justice for Lucas นะครับแฟนๆหลายๆคนนะครับที่เป็นแฟนคลับของลูคัสคิดถึงลูคัสกันมากๆเลยหลังจากที่ลูคัสนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยก็ห่างหายจากการอัพโซเชียลมีเดียต่างๆทั้งเป็นแบบส่วนตัวแล้วก็ของวงรวมไปถึงเรื่องราวข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับลูคัสเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรปล่อยออกมาเลยทาง sm entertainment นะครับก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับลูคัสให้แฟนๆเนี่ยได้รับทราบเลยว่าในตอนนี้ลูคัสทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างอยู่ที่ไหนสุขภาพจิตใจเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เจอข่าวดราม่าต่างๆเนี่ยรุมแล้วก็โจมตีลูคัสจนทำให้ลูคัสเนี่ยจะต้องเงียบไปและถึงแม้ว่าหลังจากนั้นนะครับจะมีการออกมาบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นมานั้นเป็น fake news นะครับแต่ว่าชาวเนติเซนบางส่วนนะครับก็ยังคงผูกใจเจ็บและก็ยังคงต่อว่าลูคัสกันต่อไปจนถึงในตอนนี้เองนะครับลูคัสเนี่ยก็ยังไม่มีการอัปเดตเคลื่อนไหวอะไรแปลว่าแน่นอนชัดเจนออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นกันเลยนอกจาก ไอ จี นะครับที่ออกมาอัพรูปเคลื่อนไหวแบบแป๊บเดียวเท่านั้นจนมาถึงตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยมาพูดคุยกันใน Twitter พร้อมกับทวงคืนลูคัสจาก เอส เอ็ม นะครับอยากให้ เอส เอ็ม เนี่ยได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อนำลูคัสกลับมาเพราะว่าหายไปนานมากๆแล้วแฟนคลับเนี่ยคิดถึงมากๆนะครับหลายๆคนเลยที่ออกมาพูดคุยกันและก็ติด แฮชแท็ก justice for Lucas แล้วก็ได้มีการใช้คำว่า justice for Lucas เนี่ยไว้ในประโยคนะครับจนทำให้ติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมาหลายๆคนนะครับก็บอกกับ เอส เอ็ม ว่านี่มันนานไปมากๆแล้วอยากให้เดือนนี้นั้นลูคัสมีการอัปเดตมีการเคลื่อนไหวหรือไม่ทาง เอส เอ็ม นั้นก็น่าจะทำอะไรสักอย่างได้แล้วอยากให้ลูคัสนั้นกลับมาจริงๆและก็ยังมีแฟนๆนะครับที่ออกมาพูดด้วยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่ fake news ทำไมคนที่เชื่อเนี่ยก็ยังคงปักใจเชื่อกันอยู่และทั้งๆที่ผ่านมานานแล้วทำไมถึงยังไม่ให้อภัยลูคัสสักทีนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆอีกมากมายเลยที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักเกี่ยวกับลูคัสมาบอกเล่ามาส่งต่อเรื่องราวโมเมนต์น่ารักต่างๆนะครับที่แต่ละคนนั้นเนี่ยมีต่อลูคัสนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าการรอคอยลูคัสกลับมานั้นเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกลำบากใจมากๆแต่ว่าก็ยังคงรอตั้งแต่วันที่ลูคัสห่างหายไปจนในตอนนี้ก็ยังคงรอดูอยู่ทุกวันรอวันที่ลูคัสนั้นกลับมาสดใสอีกครั้งนะครับนอกจากนั้นนะครับแฟนๆก็ยังบอกเอาไว้ด้วยว่าตอนที่พวกเรานั้นยังได้เจอลูคัสอยู่เขาสร้างความสุขเขาสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับมากมายแต่พอในตอนนี้แฟนคลับอยากจะปกป้องเขาบ้างก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า เอส เอ็ม นั้นแทบจะไม่ช่วยแฟนคลับปกป้องศิลปินของค่ายตัวเองแล้วก็ศิลปินที่แฟนคลับรักดังนั้นได้โปรดเถอะเอาลูคัสกลับมาให้พวกเรานั้นเนี่ยได้ปกป้องลูคัสบ้างแต่ก็ดูเหมือนว่าในแท็กนี้ใน Twitter นี้นะครับจะไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับชาวไทยเท่านั้นที่ออกมาพูดถึงลูคัสแล้วก็ออกมาทวงคืนลูคัสจาก เอส SM กัน ยังมีแฟนอินเตอร์อีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ออกมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของลูคัสนะครับได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารนี้กันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คิดถึงลูคัสกันขนาดไหนก็มาบอกเล่ากันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับรวมไปถึงอยากให้ SM นั้นจัดการกับปัญหานี้ยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของลูคัสนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทวิตเตอร์ตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้ รวมไปถึงใครเนี่ยที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะครับและเรื่องราวนี้เนี่ยในตอนนี้ก็ยังคงมีแฟนๆพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ และก็มียอดทวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถเข้าไปอ่านต่อกันได้นะครับในทวิตเตอร์แฮชแท็กที่มีชื่อว่า justice for Lucas นะครับสามารถเข้าไปตามดูกันได้เลยและในคลิปนี้นะครับ OMK K-pop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ